อ่ะอ่ะพี่น้องเอ้ยโหเฮ็ดหยังคือเหิงแท้นี่
เลย
อ่ะอ่ะ
เออสบายดีสบายดี
เด้ย อันนั้นไร
เดินทางปลอดภัยเด้อ
เด้ยเอาเอาเอา
เที่ยวให้มันม่วน เที่ยวให้มันม่วน
อืม เด้ยเที่ยวให้ม่วนอยู่ดอก
บ่สี
ป้าเตอร์หุ่นได้สติ๊ก
ก็ได้
อ๋อได้สติ๊กกันท้าเบิดมือก็บ่ร้อนนะหั่น ปลาหมึกก็เห็นบ่ อืม
บอกอันป้าเอาอันขวดน้ำตั้งไว้
อ่ะอ่ะพี่น้องเอ้ยไปได้นั่งหมองได้บ่นี่
นี่เอาไว้ทางกองเลย ตัวน้อยๆเอาขึ้นพี่ก็ได้
อืม
นี่อันนี้ก็เอาขึ้นก็ได้
เอาให้ คือบ่คือเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ้าสิไว้ใส่อันนี้เครื่องเฮา
นี่ทางกล้อง
อ่ะอ่ะ เราจะเอาแต่ตัวน้ำเมียนตัวนี้ข่อยถือ กราบสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สู่ขุสู่คนสู่หม่องสู่บอนเด้อบ่ว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่ะพ่อกันมื้อนี้อยู่เฮือนพี่น้องอ่ะยังอยู่เฮือนอยู่สาวบุญซี ไปเวียงมื้อนี้พี่น้องพักเวียกเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อติดตามให้กำลังใจสาวบุญแน่ผู้ใดหลังจากสาวบุญกลับลงมาจังสิได้ไปดำเนินการต่อทางเฮือนน้องน้ำฝน ตอนนี้ทางเอื้อยน้อยไอ้งัวเนาะเพิ่นมาจากประเทศออสเตรเลียพี่น้องไอ้เพิ่นชวนทางสบุญไปเที่ยวนำสบุญกันเลยถือโอกาสไปเที่ยวพี่น้องไอ้อีกดน อ่าโดนโดนทางเอื้อยเพิ่นสิแวะมาเยี่ยมยามบัดนี้ทางสบุญกันเลย พักเวียกต้องไป นำเอื้อยเพิ่นก่อนสบุญก็อยากไปเบิ่งไปเที่ยวอยากไปเปิดหูเปิดตาตั้งแต่เกิดมาสบุญก็บ่เคยไปเวียงจันทน์จักเทื่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอารถใหญ่ไปพี่น้องเอ้ยสิขี่รถจักรมื้อนี้ให้ทั้งหลานสาวไปส่งนั่งกินเนาะโอเคเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจสบุญมาโดยตลอดเนาะไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ รถตะไว้นี่ก่อนสิเอาผ้ามาห่มให้มันไว้พูทางลูกหลานสิไปส่งคือนั่งกิน
สบายดีเด้
<laughs> เด้
อ
ยสบายดี ใส่กระเจได้ซะ
จัก
สิสิ
เกี่ยวไว้จ้ะ
สิไปเที่ยวมื้อนี้คุยทางป้าก็สบายดีเด้อ
อืมสบายดี
ไปเที่ยวกันเด้อเบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อ
ไปโชคดี เออไปโชคดีเด้อ
พูดละ
มื้อใดสิได้มาเนาะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ่า อ่า
อ่าอย่าพาลูกหลานลงหำลงเฮียนเนี่ยเด้อ
เป็นอยู่
เงียบเหงาบ่แบะ
เนี่ยเหงาแล้วเฮ็ดจังไดเนาะบ่เคยได้ไปเที่ยวเวียงจันทน์ก็อยากไป
โชคชัย โชคชัยกับสินอนหน้านะพ่อคนแน่วันเสาร์วันอาทิตย์โอ
บ่เหงาเด้อ
บ่
้อยู่เรือนผู้เดียว
อยู่กับโชคชัย
ให้พ่อชวนมานอนเฮือนก็ได้คันอยากนอนนานะ
เป็นเราบ่มาเพื่อนโตนะยับเป็นเพื่อน
อ่าผู้ทางลูกชาย สบายดี
เพื่อนเพื่อนเฮา
อ่านุ่งเสื้อแขนสั้นมาขี่รถนะ
โดย
ไปไปไปพี่น้องติดตามไปน้ำกัน
ใช้ใส่ดี
อ่า
ดีมันจะเอารถมันบ่
มีเชือกแขนยาว
อืมอืมอืม
บ่มีเชือกแขนยาวบ่
บ่มีเสื้อแขนยาวนะ
บ่มีอยู่เด้อ
ไปบ่จีนไปเที่ยวเลยบ่
เอาเลยสมมติมึงมัดคันอยู่บ่ครับเออเอาออกกันติ
<laughs> นายชวนนั่งกินไปน้ำเด้อล่ะวะ
อยากไปอยู่นะ บ่มีคนอยู่
บ่มีคนอยู่เพื่อนอ้าตุ๊
มึงก็ไปเจ้าแม่
เพิ่นสิเอาข้าวสารไปต้อนเอาปิ้นปิ้นเอา
มึงมัดคักแล้วบ่ปากแม่กูมัดกูบ่ได้คักได้
อ๋ออ่าเพิ่นอยากไปฝากอันทางอัน
ระยะ
ว่านี่ลืมสิละ
อ่า ว่านี่ลืมเฮ็ดจังได๋บัดนี้เครื่องเด้ซะ
เนาะ มันได้ได้น้อย
เครื่องใส่
อ่าๆอ่ะนั่งกินเป็นคน
อยู่ไว้แล้ว
อ่าพี่น้องเอ้ยทางสะบุญกะสิเดินทาง ไปก่อน พุ่นเด้อกลับมาจากทางหา เวียงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยจัง สิไปดำเนินการต่อเนาะต้องขอโทษขออภัยทาง เอฟ ซี เฮาทุก หลายๆเนาะที่ว่า <laughs> ทางพ่อว่าซีพี่น้องเอ้ย เนาะขอโทษขออภัยทาง เอฟ ซี หลายๆเด้อสาบุญบ่ได้หยุดเฮ็ดดอกเฮือนน้องน้ำฝนเพียงแต่ถือโอกาสไปเที่ยวก่อนเนาะพุ่นแหละพี่น้องกลับมาก่อนตอนนี้สาบุญพุ่นแหละไปพ้อกันอยู่อ่า ทางอัน คิวรถเซโนพี่น้องเอ้ย หลานสาวไปส่งแล้วก็กับหลานไผ่เนาะพี่เด้ออกมา <laughs> เอ้อไปไป โดยไปสบายดีเด้อ <laughs> โดยให้หลานไผ่ไปส่งพี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่ง เอาใส่ใส่เลลี่อันนี้ จะได้บ่ล่ะตั้งขึ้นตั้งขึ้นได้ ไปทงป้า
ภาษาเขานั่นเลยค่ะ
เขาออกล่ะได้บ่ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ย เออ หลานตื่นนะบ่ที่ตื่นแล้ว อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปพูดแหละไปพ้อกันอยู่เซโน มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยฮะ
เอาต้นเดสนา
เอ้าเขายังบ่มาฮอดเหรอ
เออ มันบ่ได้ไปได้นี่
เอ้าคือออกมาก่อนเฮาอ่ะขอบมกขอบใจหิวทงไว้ให้ย่าหน่อยดิ
เออ เอาขึ้นเถอะ
ไปไปเอามานะ บ่ทันรถ <laughs> เออ
เออเกือบบ่ทันรถ มาแล้วบ่ล่ะ
จักใส่บ่นี่ อืมพี่น้องเอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ พี่น้องเอ้ยสิไปเวียง
ไปไว้คุณบ่
อืม
อันนี้จองได้บ่
อ่ะ
หวัดพวกมาได้เอา
กำลังสิขึ้นรถพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ยสิไปเวียงจันทน์ทั้งสบุนก็เลยรอทั้งลูกชายอยู่ อ่า สงสัยเวซื้อกระเป๋าอยู่อัน ทางอันนั่นผู้เอื้อยอ้ายเพิ่นขึ้นรถละ ให้ทั้งหลานเพิ่นมาส่ง อุ้ยอ่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่น อืม มาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยจักหน่อย มันมีจักเที่ยวนี่ออกไปมื้อหนึงนี่
ฮะ
ออกมีจักเที่ยว
เจ็ด
เจ็ดเที่ยว โอ้เริ่มต้นแต่หกโมงเหรอ
เออออกแต่วันหกโมงออกเจ็ดโมงสิบ
โอ้ เอารอรอจักหน่อยรอจักหน่อยจักหน่อยมาฮอดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ทางสบุญกาอยู่ คิวรถอ่าสิไปเวียงจันทน์ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสบุญเด้อพี่น้องเออตอนนี้สบุญไปเที่ยว อ่าอยู่นี่แหละสบุญไปเที่ยวไป เที่ยวเวียกเที่ยวงานก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจังใดก็ ติดตามเบิ่งนำกันแล้วก็ให้กำลังใจกัน ให้กำลังใจสบุญแน่เด้อพี่น้อง หลังจากสบุญกลับมาแต่ อ่า เวียงจันทน์หรือว่าแต่ไป <coughs> เที่ยวจังว่า ไปดำเนินการทางเฮือนน้องน้ำฝน อืม อ่ะอ่ะพี่น้องเอ้ยโหเฮ็ดหยังคือเหิงแท้นี่
คือ
อ่ะอ่ะ
เออสบายดี
เลยบ่ได้
ทางปลอดภัยเด้อ
เลยเอาเอาเอา
เที่ยวให้มันม่วน เที่ยวให้มันม่วน
อ่า เลยเที่ยวให้ม่วนอยู่ดอก
รถสีใด
ป้าเตอร์หุ่นได้สติ๊ก เอาได้สติ๊กกันท้าเบิดมือก็บ่ร้อนนะหั่น ขอบมกขอบใจ
เอาไป
<laughs> ป้าป้า
ไปไปขึ้น
อู้ หู
ถามมาได้เด้อ
อ่ะ
ไอ้ต้นเดชนะ
ขึ้นแล้ว ไป เพิ่นเอาของฝากให้ลูกให้หลานเป็นสติ๊กพี่น้องเอ้ย ป้าโตเอาไปแปะใส่ใช้ไอ้นี่ <laughs> เอาไปแปะใส่ใช้ไอ้นี่
กอง
เห็นบ่
บอกอันป้าเอาอันขวดน้ำตั้งไว้
อ่ะอ่ะพี่น้องเอ้ยไปได้นั่งมองได้บ่นี่
นี่เอาไว้ทางกองเลย ตัวน้อยๆเอาขึ้นพี่ก็ได้
อืม
นี่อันนี้ก็เอาขึ้นก็ได้
เอาให้ คือบ่คือเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ้าสิไว้ใส่อันนี้เครื่องเฮา
นี่ทางกองนี่
บ่ อ่ะอ่ะ เราจะเอาแต่ตัวน้ำเมียนตัวนี้ข่อยถือได้ตัวนี้
นี่ดิ
ไปนั่งน้ำ
เอาอันกวดน้ำออก เอามาพี่บันนี้น่ะ
ก่อนก่อนข้าวหนึง ครั้งแรกได้นี่ได้ขี่รถนี่อันนี้ไปเวียง
บ่ได้ขี่เทื่อเลย
เต็มบ่นี่เพิ่นออกนี่ บ่เคย
จากนั้นเพิ่นก็ออกแล้วนี่เขาเก็บคนไว้นำทางเพิ่นว่าอันเจ็ดโมงสิบเจ็ดโมง
บ่ อื ม
สิบห้าแล้วเด้ยังบ่ออก
เท่าใดปีเพิ่นนี่ไปฮอดพุ่น
สองแสน
คนละบ่
<coughs> อืม
อ๋อคนละสองแสน อืมเดี๋ยวปีละสองแสนกีบฮอดเวียงเลยบ่นี่
อืม
ปีละสองแสนกีบ อืม อ่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งคนทางหน้าก็ยังบ่มีเบิ่งทางหลังก็ยังบ่มีพู้นน่ะทางลุงเรานั่งอยู่ทางหลัง จะได้ลงลานบ่
ว่ามีตัวตน เออ
<laughs> ขึ้นมาว่าเอ้าคือชื่อน้ำลายแท้ว่าติเอาๆเลาะลงหลุมอีกก่อน อืมอ่ะนะลงไปให้เพิ่นใหม่กระสอบข้าวให้ก่อน เอาข้าวไว้ฝากทางอันนั้นเพิ่นเอาลงไปไสอีกบาดนี้
ห้องน้ำ
ห้องน้ำไปทางพุ่นบ่
ห้องน้ำอยู่ทางไหน
ทางหน้าบ่หรือเขาในบ่เฮือนนี่
ขอข้าวนำเพิ่นหั่น
เฮือนเฮือนเขา
นะใกล้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้สิออกหนาวอยู่บ่เอ้ย
หนาวเย็น
เห็นบ่ขี่รถมาเช้านี่บ่ได้ใส่นั่นเลยเด้
วะ
เออใส่อันนี้มาเลย
มาแล้วบ่
เออไปไป
เคลียร์แล้ววะเคลียร์แล้ววะน้อยๆหันถ้าเอาขึ้นได้ก็เอาขึ้นเถิงก็ได้
อ่ะรถกำลังออกยังเลยบาดนี้ฮะเด้โอ้คนก็ได้มีไปนำทางเนาะมีเรื่อยๆเอาลงได้แม่เอ้ยอยู่ในเพราะว่ารถเบรกว่าตะอันนั้นพอแห้งแล้ว <laughs> รถเบรก
บ่เป็นหยังนะ
อืมไปเด้อพี่น้องเด้อกำลังเดินทางอ่าไปเวียงจันทน์อ่าเดี๋ยวไปฮอดไสสบุญก็สิถ่ายให้ทั้งพี่ทั้งน้องได้เบิ่งเนาะไปเที่ยวก่อนพี่น้องเอ้ยไปหาเปิดหูเปิดตาเฮ็ดแต่งานบ่ได้เที่ยวมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยไปทางเอื้อยเพิ่น <coughs>
เป็นหวัดเป็นไอสบายดี
เออ เป็นหวัดเป็นไอ <laughs> โดยขอบมกขอบใจทั้งเอื้อยเพิ่นเนาะพาน้องไปจักสิไปพุ่นแหละกลับมาพุ่นแหละสิให้ทางสร้างเพิ่นมาทางนี้ก็ได้เพิ่นก็คือสิคอยทางอยู่จักเนาะ
อืม
<laughs> เรือนน้องหนิงก็มุงหลังคาแล้วคือไวเนาะ
ไหว
สงสัยเพิ่นแล้วนั่นเพิ่นก็สิไปมุงเรือนลุงน้อย
เออ
เรือนลุงน้อยก็เรือนเสาหล้าบ่
แล้วให้ลงน้อยแล้วก็จะไป
เรือนเสาหล้าพอดีเราลงมาเนาะ
อืม
ไปพุ่นก็สิประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่เอ่ยเนาะแม่นบ่
เออ
ประมาณนั้นแหละเนาะ
บางเทื่อก็บ่ฮอดซ้ำติ
บางเทื่อก็บ่ฮอดกะไว้เผื่อไว้เนาะ
อืม อืมเผื่อไว้
<laughs> เมื่อยไปก็ลบมาแล้วเนาะ
อืม
<laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะออกไปแล้วเดินทางออกไปแล้วเด้ออ้ายเรานั่งผู้เดียวเราบ่มีหมู่ชับ <laughs> นั่งผู้เดียว <laughs> บ่เดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้านี่สบุญไทยเบิ่งเนาะฮอดกำลังเดินทาง
โอ้ยจะนอนก็เต็มมัน
ตอนนี้จักโมงออกจักโมงเบิ่งโมงดูล่ะ
เจ็ดโมงเช้าห้า
เจ็ดโมงเช้าห้าฮอดเวียงมันสิจักโมง ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบห้านาทีรถเดินกำลังเดินทางมุ่งหน้าไปสู่เวียงจันทน์เด้อพี่น้องเด้อฝาก
ห้าโมง
เอฟ ซี ทุกคนติดตามให้กำลังใจแน่
คันมาจอดดูก็สี่โมงปลายออกมา
อ่า โดยโอเคเด้อพี่น้องเด้อมื้อนั้นขึ้นจักโมง
ขึ้นเก้าโมง
เก้าโมงเช้าโอ
เก้าโมง้เก้าโมงครึ่งจะได้ออก
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้มื้อนี้ขึ้นเช้าเนาะ
อืม
โอเค พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สบุญไปแล้วสำบายดีขอบมกขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมไปเวียงจันทน์นำกันเด้อพี่น้องเด้อ